อ่ะนะครับ วันนี้กิจกรรมดีๆ เกิดขึ้นที่โรงเรียนนิคมสร้างตนเองปราสาท ก็มีนักเรียนจิตอาสาชั้นป ห้า นะครับ ได้มาช่วย แม่ครัวนะครับ เพื่อเตรียมนะครับ ผลผลิตนะครับจากการปลูกเผือกหอมนะครับของโรงเรียน วันนี้นะครับเราจะใช้เมนูเผือกหอมเพื่อทำของหวานนะครับ เป็นส่วนประกอบ เอาไว้ให้กับเพื่อนๆได้รับประทาน ในโครงการอาหารกลางวัน โดยใช้ผลผลิตจากทางโรงเรียนนะครับ ที่พี่มัธยมศึกษานะครับ ในระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม นะครับ ได้ปลูกไว้นะครับ ประมาณ หก เดือนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ หัวเผือกนะครับก็ เหมาะนะครับสำหรับการทำกับข้าว แล้วก็ทำของหวานนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนนิคมสร้างตนเองปราสาทเราก็มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ เกิดขึ้นตลอดนะครับ นะเรามาดูแม่ครัวหน่อยครับ ยิ้มเป็นไหมเนี่ย อ๋อยิ้มเป็นนะครับ ยิ้มเป็นยิ้มเป็น <laughs> ยัง ยังยิ้มไม่ค่อยเป็นนะครับ ยังยิ้มไม่ค่อยเป็น ตอนนี้น่าจะกำลังคันอยู่มั้ง อืม เผือกนะครับ ภาษาเขมรเขาเรียกว่า
ตราว
ตราว เออ เก่งมากใช่ไหม
ขวัญตราว
เรียนที่นิคมได้สองภาษานะครับ ภาษาไทยก็ได้
อันนี้น้อย
นะครับ ภาษาเขมรเราก็ได้ ส่วนภาษาอังกฤษเดี๋ยวเรา
น่าจะ
จะค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม